มื้อนี้สิได้กินกุ้งมื้อนี้สิได้กินกุ้ง กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆเป่งๆ
ตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนตอนย้อนผู้แก้มเจ้าตอนย้อนแล้วผู้แก้มอ่อนๆผู้ซ่อนไผ
มาพี่น้อง มื้อนี้รอมากินหนึ่งกุ้งน้ำกันโอ้โห กินหยังล่ะวันนี้ กินอันนี้ หรือกินอันนี้ ว้า ซัดอันนี้ละก่อน โอ้ยพร้อมแล้วค่ะ จัดการกุ้งวันนี้ ต้องสี่เลย บ้านเฮาเราไม่ลงสีเดียว
บ้านเฮาละมีลงสีเดียวเด้อบ้านเฮาละมีลงสีเดียวตั้งสีข้าวเหนียวตั้งสีข้าวเจ้า
ไปกินกุ้งน้ำกันเด้ออีหล่าหมอนกิ่ว พาดพี่น้องซึ่งว่ามื้อนี้สิได้กินกุ้งแท้กุ้งใหญ่ค่ะมื้อนี้กุ้งแม่น้ำค่ะ กุ้งแม่น้ำกับน้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้องพร้อมแล้วโซยเลยค่ะเบิ่งกุ้งดูพุ่นน่ะตัวใหญ่ๆเบิ่ง กุ้ง ว้าย หาหัวโอ้โห ว้าย อดใจบ่ไหวแล้ว นี่เห็นบ่ตัวใสๆเด้งๆเลยหนึ่งอย่าให้มันสุกคักเด้อพี่น้อง จุ่มน้ำจิ้มเลยบัดนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิให้เบิ่งน้ำจิ้ม เบิ่งพอ เอ้ยน้ำจิ้มแหม เบิ่ง เบิ่ง จับแห้งบ่ได้เดี๋ยวมันสิสวยนี่นะ อือพี่น้อง น้ำจิ้มมันสวยเลย โอ้ย หัวมัน อ่า แซ่บคักพี่น้องเอ้ยเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ดู ผู้ใดเข้ามาเบิ่งอีหล่าหมอนกิ่วกะอย่าลืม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 กดไลค์กดแชร์แล้วกะกดติดตามนำเด้อ เป็นกำลังใจให้ช่องอีหล่าหมอนกิ่วแน่เด้อค่ะโอ้พุ่นน่ะกุ้งเอ้ยเบิ่งหัวพี่น้อง มาค่ะแซ่บๆนำกัน กุ้งแม่น้ำเด้อมื้อนี้กุ้งแม่น้ำ ตัวใสๆเด้งๆเลยหนึ่งพอดีพอดี หนึ่งใส่น้ำลำไยอย่างดีปะเนี่ย <laughs> ว้ายพี่น้อง น้ำจิ้มแบบข้นคักนี่เบิ้ง ข้นอีหลีเด้ ไม่เงินผักดอกมันเนี่ย อืมกับผักซี่ อืม โอ้ เหลืออย่างเดียว มีผู้แกะกุ้งให้ปะ <laughs> โอ้ น้ำจิ้มแซ่บหลายเด้พี่พี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บเด้ทุกคน อืม กิน อืม ต้องสืบได้วะ แซ่บคัก อืม น้ำลำไยเย็นๆ ชื่นใจ พี่น้องว่าจะกินเบิดบ่นี่ สองโลผมได้นี่ กินเบิดนี่ก็ว่าแม่นคนแล้วล่ะวะ <laughs> มันนั่งเป็นหมู่ได้เด้อ กินกุ้งน้ำมันกันน้ำกันเด้อกินกุ้งหนึ่งน้ำกันค่ะ โอ้ยพี่น้อง โอ้ยน้ำจิ้มนี่ตำแบบ สาใจอีหลี เออ สุดยอด แกให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำ ให้พวก หมู่ให้พวกเบิ่งมัน หนึ่งแบบ ก็ดีเด้พี่น้องเบิ่งเด้งดึงดึงเลยนี่ เบิ่งสีน้ำจิ้มได้เปียง โอ้ เขาท่าขนาดอ่ะ หัวมีแต่ตัวมันๆพี่น้องเบิ่ง โอ้ กินหัวมันก่อน โอ้ อืม มันหน่อยโปกโปก โอ้พี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บปะนี่ จวดเป็นตะไน กุ้งแม่เนื้อขาวขาว อืม โอ้ โอ้พี่น้อง สุดอีหลี สุดเท่านั้นเลยกุ้งไหม โอ้ เผ็ดแบบน้ำตาแตก สุดจริงกระดิ่งแมว อ่า พี่น้อง สุดติ่งกระดิ่งแมว เอ้ย พี่น้อง มีหยังเปลี่ยนแปลงบ่ บ่มีผู้ใดถ่วงทรงผมใหม่แน่บ่นี่แหม
ขออ้ายบาย
ทรงผมใหม่เด้อค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านสงกรานต์พี่น้องต้อนรับสงกรานต์เบิ่งเอ้ยงามบ่งามบ่ จะกินแนวใด กินแนวใดให้มันได้ซ้ำเก่าพี่น้องกุ้งเบิ่งดู กินแล้วก็เหลือคือเก่า <laughs> มาค่ะตัวเฮาตัว พักยก กินน้ำหวานก่อนว่าหั่น เผ็ดคักเผ็ดแน่โอ้ย พุ่นน่ะเอ้ยถูกใจคักหัวกุ้งแบบนี้ มื้อนี้ล่ะหมอนกิ่วขออนุญาตกินบ่เบิดเด้อค่ะ เอาอีกจักโตสองโตก็พอดอกพี่น้อง จงไว้คนข้างหลังกินนำ <laughs> บ่แม่นดอกอิ่ม <laughs> เบิ่งน้ำตาเล็ดเผ็ดขนาดนี้นี่ จักเป็นแนวใดบุ กินอีหยังก็มักเผ็ดเผ็ดเอาล่ะเอ้ย อ๋อ อ๋อ เฮ้ยหัว ค่ะพี่น้อง ขออนุญาตกินซ้ำนี่เด้อค่ะพอยังวะติ อิ่มค่ะ <laughs> อิ่มแล้วพี่น้อง หวานเย็นชื่นใจแซ่บแซ่บกุ้งนึ่งค่ะมื้อนี้ก็มีแนวดีแนวเอ่อ มีแนวดีแนวแซ่บมาฝากมาตอนซ้ำนี่แหละค่ะกุ้งนึ่งค่ะมื้อนี้น้ำจิ้มรสเด็ดถ้ามักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีหล่าหมอนกิ่วนำแน่เด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคดีมีความสุขค่ะพี่น้องอีหล่าหมอนกิ่วฮักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย